ละเจ็ดสิบบาทครับเพื่อนเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับพี่เจริญนะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีสองเหรียญในร้านนะครับก็ให้ทั้งสองเหรียญเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นรัชกาลที่สามนะครับด้านหลังก็เป็นเหรียญนะครับอ่าราชมัญญานะครับเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็นะครับอ่าพี่เจริญบอกว่าเก็บเงินปลายทางค่าส่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ร้อยเดียวนะครับค่าจัดส่งแบบปลายทางก็ร้อยเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นแบบโอนนะครับค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวตีจะเร่งหาเหรียญราชมัญญานะครับด้านหน้ารอสามนะครับมาเพิ่มให้เพื่อนๆนะครับให้เร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือพี่เจริญได้ไปแล้วนะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับทั้งสองเหรียญพร้อมเดินทางครับผมเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ทักมาใต้คลิปเลยนะครับทักมาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวตีหาได้แล้วจะรีบตอบเพิ่มเติมนะครับหาได้แล้วจะรีบตอบเพิ่มเติมครับสวยนะครับหายากนะครับสองเหรียญในร้านนะครับลูกค้าชอบนะครับก็แบ่งครับแบ่งครับ